สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีทุกคนทุกคนก็สวัสดีพี่น้อง แต่ไปใส่แกล้วอยู่แต่กับพวกกับสวน ทางหญ้าต้นไม้พี่น้องเอ้ย ไปหว่านลงบ่อนกันเจือนมันสิติดบอกว่า หญ้านี่เป็นหญ้าหากแบบ หากแน่นดีหญ้าจากมาแต่สายพันธุ์ เต็มที่เต็มแดน บ่อนไหนที่ไม่ได้ปลูกดอกไม้แล้วก็จะ รดน้ำไว้อะค่ะ ให้มันกระจายให้มันเขียว ดินเราจะได้แข็งแรง นี่ หญ้านะหากแข็งแห้งขนาด เอาไปใส่บอลกันเจือนจักว่า ถ้ามันติดจะมันติดกันเจือนเลยเนาะ รากแน่นมากเลยเอิ้นหญ้าอย่างว่า ปีแล้วเขาบ่ค่อยเห็นมีหญ้านี่ มาแต่ใส่วะ มาน้ำฝุ่นส่วนใหญ่หญ้านะพี่น้อง หญ้าอยากมาน้ำฝุ่น ปีแล้วสวนมันบ่มีหญ้านะ ไม่แต่หญ้าไอ้ หัวงอก พอมาปลูก ใส่กะลีแล้วใส่ฝุ่นนะ หญ้าหลายหลาย ทางสองมือยังว่าแล้วยังไงหญ้าแบบนี้ นี่หญ้าแบบนี้ ปลูกสะบอนกันเจือนสิติดเดียว ปลูกใส่เดินเฮือนปลูกใส่กันเจือนหมายมัน เจือน รากมันแข็งแรงมากเลยย่า แต่ก็มีคนมาหว่านไว้นี่เป็นว่าหลาย นี่หากมันแข็งแรงครับ เหมือนหญ้าปลูกเลย มันมา มันมาน้ำฝุ่น หญ้าส่วนใหญ่มาน้ำฝุ่น เยอะมาก โอ้โห อ้อยก็มีคนมาหว่านในเพิ่นไว้ มีคนมาหว่านเมล็ดเพิ่นไว้ ใส่เกาหลีกับคันงัวบ่กินตอนนั้นกะ คือสิใหญ่แฮงอันนี้งัวกัด งัวกัดแล้ว ฝนตกลงมาแบบหญ้ามาขึ้นถม ถางหญ้าต้นไม้ใหม่จ้าพี่น้อง ถางใหม่แล้วก็เฮ็ดรางต้นไม้ เพราะตอนนั้นงัวกินหมุนเบิด กำลังเริ่มแตก เก็บ มันจะได้โตเร็วๆ มันจะได้โตเร็วๆ จะได้งัวกัดไปรอบนั้น ส่วนต้นดอกแก้วก็เริ่มออกดอกแล้วจ้า เริ่มใหญ่แล้วก็เริ่มออกดอก นี่ เริ่มเจอดอก หญ้าพันธุ์นี่เป็นหญ้ามันแม่นหญ้าหมักหญ้าอยู่บ่วะ ว่าน่าสิแม่นนะ มันออกเริ่มเขียวตอนแถวนี้นี่น่าสิปลายมันเขียวขึ้นไปเลยเป็นป่าหญ้า ก็หมักหญ้าอยู่แล้ว มันไปออกตรงที่เขาปลูกต้นไม้นะหลายหลาย เพราะปีที่แล้วบ่ค่อยเห็นมีหญ้านะ ค่ะ ทำใหม่หมด ตัวนี้ก็จะถางต้นไม้ออกให้เหลือไว้ต้นหญ้าก็พอให้หญ้ามันเขียว เสือจะตาย แต่ต้นหญ้ามันเป็นตาแข็งแห้งอีหลีอ่ะพี่น้อง เสือมาปลูก ปลูกกันเจือนกันนะ ในแถวนี้มันก็ออกเหมือนกันนะเนี่ยเป็นงูเป็นงู ออกไปหลาย ไปหลายอยู่ตรงที่เขาปลูกผักปลูกหญ้านี่แหละ ต้นดอกแก้วกำลังหอมเลยค่ะนี่ แก้วพวงมณีออกดอกเร็วมากแล้วก็ดอกเยอะมาก ต้นน้อยต้นแขะ เอออันนี้แก้วพวงมณีเดี๋ยวว่านี้ กำลังเริ่มออกดอกเป็นปุ่มอยู่ แก้วพวงมณี แต่อาจจะเป็นแก้วหิมาลัย เอาสหญ้ามาปลูกไว้แถวนี้ แถวกันเจือนนี่คือสิขัก เอาไปได้ปล่อยปะ คือสิขัก ที่มันก็ออกหากมันแข็งแห้งหญ้านี่ กว่าเราจะมีตัง ทำกันเจือนกับหญ้ามันก็ขึ้นหลายแล้ว นี่เด้ ตัวที่มันขึ้น ก็แข็งแห้งทำให้กันเจือนได้ หญ้านี่ เอามาปลูกไว้ก่อนนะ ทั้งนั้นก็ ก้นร่องมันแล้วและซ้ำสิปลูกน้ำมันกับแบบนี้ก็ได้ ของเศร้าพระเจ้าก็ได้ ไอ้ ไป ไปเฮ็ดลายจะนั่งบ่ได้ไปดอกค่ะนางเฮ็ดอันนี้ กำลังเฮ็ดต้นไม้นางอยู่บำรุงต้นไม้นางอยู่ แต่เฮ็ดลายก็บ่ได้ไปพี่น้องกษัตริย์ก็ อยู่เฮ็ดทั่วเฮ็ดสวน เพราะมันเข้าสู่หน้าฝนแล้วก็น้ำสุน้ำหยังแล้วก็ฝนหลายก็ ต้องดูแลดีๆต้นไม้ก็ อยากให้เธอสวยก็ต้องดูแลเธอดีๆ ขึ้นได้ไวเนี่ย นี่ ต้องทำเป็นราวแบบนี้แหละฝุ่นจะได้อยู่น้ำจะได้น้ำสิบ่ได้สะฝุ่นหนีเนาะ ต้นไม้ก็สิได้ใหญ่ไว้ แต่ไส้เกาหลีมันโตเร็วอยู่แล้ว แต่เสียดายบางทีงัวกินไปเบิดก่อนคันสั่นกะ ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้แล้วเนาะ เนี่ยต้นบ่สวยดี งามดีพี่น้อง เอาฝุ่นมาใส่ โอ้เธอสุดท้าย คันงัวบอกกินก็คือสิใหญ่ประมาณนี้ล่ะ อันนี้ก็เหลือจากงัวกัดคือกันเนี่ยนี่ คันงัวบอกกัดตอนนั้นต้นไทรเกาหลีแต่ละต้นก็สิใหญ่แฮง ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วจ้ะ บัดนี้เฮาเฮ็ด ตีขังบ่ให้ฝุ่นไหลหนีบ่ให้ ปุ๋ยไหลหนีบ่ให้หยังไหลหนีก็คือสิ แห่งสีสัตว์แห่งสีงาม แล้วก็เบิดอิฐหลายพอสมควรเนาะพี่น้อง อ้าวเป็นสาวขอนแก่น นี่ก็จะเป็นไทรเกาหลีทั้งสองฝั่ง เหลือจากงัวกัด ฝากบรรยากาศให้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปลุยหญ้าต่อกันจ้าฝากบรรยากาศส่ำนี้จ้าขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกดไลค์ กดแชร์กันเด้อสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า